สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาแนะนำวิธีการต่อในส่วนที่เป็นตัว power นะครับ ใช้งานเจ้าตัว อะแดปเตอร์ power ใช้งานเจ้าตัว Tiny นะครับ ก็ด้านข้างนะครับก็จะมีสล็อตสำหรับต่อนะ ก็จะเป็น ยู เอส บี Type C นะครับ จะอยู่ด้านข้างนี้นะครับ ก็สอง สองพอร์ตนี้จะเป็นพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ เป็น mini เอช ดี เอ็ม ไอ เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ใช้งานหรอก เพราะว่าเราลงระบบปฏิบัติการที่เป็น โอ เอส สำหรับเราเตอร์ลงไปนะครับ ตัวนี้ด้วยนะ ก็ถ้าจะต่อ power ก็ต่อช่องนี้นะครับ โดยที่อะแดปเตอร์ของเราเนี่ยที่แถมให้จะเป็นตัวนี้นะครับ ในส่วนที่เป็นตัว power adapter ที่แถมให้จะเป็นขนาด สิบแปด วัตต์นะครับ สีอาจจะสีที่ท่านได้ไปอาจจะเป็นสีดำนะ อาจจะไม่ใช่สีขาว ผมก็สั่งมาประมาณนี้ ส่วนตัวขาพินก็จะเป็นแบบนี้ หรือขาพินอาจจะเป็นแบบยุโรปที่เป็นปลั๊กกลมนะครับ ก็อันนี้ก็มันแล้วแต่ล็อตนะว่าเราสั่งล็อตนั้นมาเป็นแบบไหน แบบไหนเขามีสต็อกอยู่เราแต่ว่ารอบนี้เราสั่งมาเป็นสีดำนะครับ ที่ที่ยังพอมีนะ ก็อันนี้ไม่มีปัญหานะ ไม่มีประเด็นเนาะในส่วนที่เป็นตัวอะแดปเตอร์ แล้วก็มีเป็นหัวแบบ ยู เอส บี Type C แบบนี้นะครับ ตัวนี้จ่ายไฟสูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่ผมไม่แน่ใจ แต่พอที่จะจ่ายไฟให้กับเจ้าตัวนี้แหละนะครับ ก็คืออยู่ที่ ห้าโวลต์ สาม เอ นะครับ ตัวนี้กินไฟอยู่ที่ สิบแปด วัตต์นะครับ ก็เพียงพอที่จะใช้งานสำหรับตัวบอร์ด แล้วก็มีกระแสเหลือไปจ่ายให้กับอุปกรณ์ต่อพ่วงอีกเพิ่มเติมนะครับ ในกรณีที่เราต้องการใช้ต่อร่วมกับเจ้าตัว ยู เอส บี stick แบบนี้ ผมจะให้ดูก่อนนะครับ ในส่วนที่เป็นเจ้าตัว ยู เอส บี stick ลักษณะแบบนี้นะครับ คุณก็จะต้องเป็นมีตัว power มาเสียบตรงนี้ด้วยนะ เพื่อที่จะจ่ายไฟ ในกรณีที่เราใช้หลายตัวนะ อย่างตัวนี้มันเป็น ยู เอส บี stick แล้วก็ช่องหนึ่งเป็น ยู เอส บี Type C อ่ะ ยู เอส บี สาม แล้วก็ออกมาเป็น สี่ ช่องแบบนี้ แล้วถ้าเกิดเราจะเอาตัวนี้มาต่อพ่วง สี่ ตัว เพื่อที่จะใช้งาน สี่ ซิมพร้อมกันลักษณะแบบนี้ ก็ต้องจ่ายไฟให้ตัวนี้นะครับ ก็ต้องไปดูตัวที่มันจ่ายไฟให้แรงๆหน่อยนะครับ ตัวกระแสจ่ายไฟเข้าไปเยอะๆ เพราะว่ามันจะได้เพียงพอสำหรับรันตัวนี้ หรือถ้าจะใช้งานร่วมกับพวกที่เป็นตัวเราเตอร์ ห้า จี chipset แบบนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น แซด ที อี เอฟ ห้าสิบ นะ เป็น ห้า จี เราเตอร์ เป็น ยู เอส บี stick นั่นแหละ คล้ายๆกัน เพราะว่ามันมันไม่มีแบตไง มันเป็น pocket อีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่มีแบต ก็คือต้องจ่ายไฟขนาด สอง เอ ห้าโวลต์ สอง เอ ให้มัน เพราะฉะนั้นถ้าเอามาต่อใช้กับตัวเนี้ย มีโอกาสที่ไฟมันจะไม่พอเลี้ยงนะครับ มันอาจจะมีอาการ reboot ในส่วนที่เป็นตัวนี้นะครับ เพราะว่าเรื่องของความความไม่เสถียรของไฟ เพราะฉะนั้นถ้าจะต่อใช้งานก็จะต้องมีตัวแบบนี้นะครับ แล้วก็มีช่องจ่ายไฟเสริมให้นะครับสำหรับเลี้ยงแบบนี้นะครับ เราก็จะประมาณนี้สำหรับต่อใช้งานนะ แต่ตัวนี้ผมยังไม่ได้ใส่ซิมนะครับ ด้านข้างมันจะมีช่องใส่ซิม ยังไม่ได้ใส่ซิมก็เลยเอาขอเก็บไว้ก่อนนะครับ อันนี้เป็นการต่อ จากนั้นเราก็ไปต่อที่ ยู เอส บี สาม นะครับ จะอยู่ฝั่งนี้ เนื่องจากตัวนี้มันเป็น ยู เอส บี สาม นะ ไปต่อ ยู เอส บี สอง ก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่าผมแนะนำว่าถ้าเราใช้หลายตัวเราก็ต่อ ยู เอส บี สาม นะครับ จะเป็นเรื่องของการส่งข้อมูลที่มีความเร็วสูงกว่านั่นเองนะครับ แบบนี้ ในส่วนของการไฟเลี้ยงในเรื่องของเจ้าตัว แบบนี้นะครับที่เป็น ยู เอส บี adapter ในกล่องเนี่ยที่เราจำหน่ายอุปกรณ์เราจะแถมตัวนี้ให้หนึ่งชุดนะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งนะ อันนี้ก็ผมเป็นเอาของ G-Link มาโชว์นะครับ เพราะว่าไอ้ตัวที่แถมเนี่ยผมแถมไปกับลูกค้าจนหมดแล้วนะ ก็จะเป็น ยู เอส บี สาม to LAN หนึ่ง กิกะบิต จะเป็น แวน นะครับสำหรับเพื่อที่จะต่อใช้งานร่วมกับตัวนี้นะครับ เนื่องจากช่องเนี้ยที่เป็นช่อง แลน เนี่ยเป็นแบบ อาร์ เจ สี่สิบเจ็ด เนี่ยตัวเนี้ย มันเป็น แลน แบบกิกะบิต เพื่อที่จะ เอาสายแลนมาต่อแล้วก็ไปต่อกับคอมหรือว่าไปต่อกับอุปกรณ์ที่เราจะทำ live stream อ่ะเออเป็นเป็นการจ่ายเน็ตออกไปใช้งานนะครับ จะไม่สามารถรับเน็ตนะ การที่คุณจะต่อพวกเราเตอร์หลายๆตัวเข้ามารวมเน็ตผ่านช่องแลน พวกเราเตอร์ ห้าจี เราเตอร์ Wi-Fi เราเตอร์ ไฟเบอร์อะไรอย่างเงี้ยที่จะต่อรับเน็ตมาจะต้องมีตัวแปลงแบบนี้นะครับ คุณสามารถต่อได้สี่อันเลยนะครับ ถ้าถ้ามีนะ แต่ปกติผมว่าสองตัวก็พอนะ ถ้าเป็นเราเตอร์ ห้าจี นะครับ ก็เสียบไอ้ตัวนี้ ถ้าต้องการเพิ่มก็ต่อเพิ่มได้ ก็ต้องหาแลนตัวนี้มาต่อเพิ่มเอานะครับ ก็จะช่วยได้ ประมาณนี้ในส่วนที่เป็นตัวช่องแลนนะครับ ก็ เนื่องจากตัวเนี้ยมาว่ากันที่ไอ้พวกนี้เดี๋ยวมาว่ากันอีกอีกคลิปหนึ่งนะครับ ในส่วนที่เป็นพวกแปลงอะแดปเตอร์แบบนี้ แต่ว่าถ้าเป็น power แบบเนี้ย เนื่องจากมันเป็น ห้า โวลต์เนอะเพราะฉะนั้นเราก็สามารถใช้ที่เป็นลักษณะ power bank ก็ได้ เพียงแต่ว่าไอ้ตัว power bank ที่จะเอามาใช้เนี่ย จะต้องเป็นรุ่นที่สามารถปล่อยกระแสได้สูงสุด เกิน สิบแปด วัตต์ขึ้นไปนะครับ ผมก็แนะนำสัก สามสิบ วัตต์เนี่ยก็ก็มีจำหน่ายแล้วนะ ก็ไปดูเอาละกัน ถ้าถ้าต่ำกว่านี้มันจะมีปัญหาเรื่องความไม่เสถียรของตัวนี้เวลาทำงานนะครับ เนื่องจากใช้ไฟเกินนั่นเอง ผมได้มาเนี่ยจะเป็นของหมี่ สองพัน สองหมื่น มั้ง ถ้าจำไม่ผิดยี่ห้อนี้ อาจจะเป็น สองหมื่น เนี่ยอาจจะไม่ใช่ ความจุนะ อาจจะเป็นสักอย่าง แต่ว่ามันขนาดประมาณสักหมื่นมิลลิแอมนะครับ ในส่วนที่เป็นตัวชาร์จ ก็จะมี สามารถ ปล่อยกระแสออกมาได้สูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบ วัตต์เลย ซึ่งมันก็เพียงพอที่จะใช้งานได้กับตัวนี้นะ หรือถ้าเกิดคุณมีเป็นตัวเนี้ยตัวเดียวสามารถจ่ายไฟให้กับตัวนี้ได้หนึ่งตัว อีกช่องหนึ่งคุณสามารถมาเสียบ ต่อเข้ากับตัวนี้ได้ นี่แบบนี้เสียบเข้าไปได้อีกหนึ่งช่องเลยนะครับ ประมาณนี้เลย แล้วก็ตัวนี้ก็เสียบได้นะ มันสามารถจ่ายได้สามพอร์ตพร้อมกันนะสำหรับโมเดลนี้ผมได้มาราคา แปดร้อยห้าสิบ บาท ถือว่าถูกนะครับ มีมอกด้วยนะเนี่ย มีมอกประเทศไทยเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ ซื้อจาก Lazada หรือ Shopee ผมจำไม่ได้แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้ผมกำลังชาร์จอยู่นะครับ ชาร์จไฟด้วย ชาร์จไวด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ สวยงามทีเดียว ก็ง่ายๆ ไม่มี wireless charge นะ สำหรับโมเดลนี้ก็ไม่จำเป็นนะสำหรับผม ผมเอาไว้สำหรับเก็บไฟ ใส่เสียบอะไรพวกนี้ก็ก็ถือว่าพกพาได้ ข้อดีของเราเตอร์ที่เป็น Tiny ก็คือมันสามารถขนาดมันเล็กไง มันก็จะพกพาได้ แล้วก็มันสามารถรับไฟผ่านตัวนี้ มันก็จะสะดวกสำหรับเราพกไปข้างนอกไปทำตั้ง live stream มีตัวนี้ตัวเดียวสามารถ ใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับ เป็น สิบ ชั่วโมงอะผมว่าน่าจะน่าจะได้นะ เจ็ดแปด ชั่วโมงน่าจะไหวอะสำหรับใช้งานนะเพื่อการทำ live stream แบบนี้ นะครับ ประมาณนี้ในส่วนที่เป็นการใช้งานเจ้าตัว ไฟนะอธิบายตามนี้เสียบเข้าช่องนี้นะครับเสียบเข้าช่องนี้แล้วก็เดี๋ยวไปดูวิธีวิธีการเปิดปิดเครื่องนะครับเอาวิธีการเปิดก็คือเสียบนั่นแหละมันก็จะรันระบบขึ้นมาแต่เวลาวิธีการปิดเครื่องเนี่ย ผมทำโค้ดไว้แล้วเดี๋ยวไปดูกันที่หน้าจอแล้วกันครับสักครู่นะครับ โอเคครับเรามาดูการเชื่อมต่อนะครับในการ เพื่อที่จะทำการปิดเครื่องใช่ไหมในส่วนที่เป็นเจ้าตัว Tiny นะผมก็ต่อประมาณนี้แล้วก็ อันดับแรกเนี่ยเรา สามารถใช้แท็บเล็ตนะครับอย่างผมใช้แท็บเล็ตนะในการตั้งค่าอาจจะใช้เป็นคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับถ้าต่อผ่านสายแลนอยู่ก็เรียกเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับอันนี้ผมก็จะทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi ก่อนเดี๋ยวปิดตัวนี้ไปก่อนแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยว อ่ะมันจะเจอค้นหา Wi-Fi ขึ้นมานะคุณจะเจอคำว่า Tiny Wi-Fi เอ ซี เห็นไหมตัวนี้ก็กดเชื่อมต่อนะครับตัว Password เนี่ยก็เป็นคำว่า อะไรนะ Good Life นะครับซึ่งจะอยู่ที่ตัวเครื่องนั่นแหละผมผมแปะสติกเกอร์ไว้แล้วนะของคุณก็จะประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับแล้วก็จากนั้นเราก็พอเชื่อมต่อแล้วเนี่ยให้เราเรียกเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะผมขอเรียกเว็บเบราว์เซอร์ก่อน ก็ในส่วนที่เป็นตัวเว็บเบราว์เซอร์นะครับให้เราพิมพ์ตรงหน้า address bar อันนี้ผมใช้ Chrome นะครับก็เป็น หนึ่งเจ็ดสอง จุดหนึ่งเจ็ด นี่แบบนี้นะครับจุดหนึ่งเจ็ดจุดสองแบบนี้นะครับก็เรียกขึ้นมาแบบนี้ในส่วนที่เป็นตัวเว็บเบราว์เซอร์นะครับแล้วก็จากนั้นก็ใส่ username ก็เป็น root นะครับมันจะใส่ไว้แบบนี้แหละแล้วก็ password เนี่ยมันไม่ได้ตั้งก็จะประมาณนี้อันนี้ผมจะให้ดูก่อนว่าตอนนี้อุปกรณ์ที่เราเชื่อมต่ออยู่ก็จะเป็น ยู เอส บี stick กับตัว Pocket Wi-Fi นะต่อเข้าไปในช่อง ยู เอส บี แบบนี้ละกันก็จะมีการเชื่อมต่ออยู่ในกรณีที่เราต้องการปิดเครื่องเราสามารถกดนี่นะครับมาที่ System นะครับจะเห็นว่าเมนู System นะแล้วก็ผมก็จะทำเมนูตรง Custom Command ไว้ นะครับจากนั้นเข้ามามันจะมีอยู่สองปุ่มนะครับปุ่มแรกจะเป็นตัวขอโค้ด Activate สำหรับที่จะเชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์ วี พี เอ็น เข้ากับตัวเราเตอร์ถูกไหม อีกอันนึงจะเป็นปุ่ม Power off ตัวนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่อง up ปิดเครื่องอย่างถูกต้องนะครับเราสามารถกดปิดเครื่องพอเรากดปิดปุ๊บเนี่ย อุปกรณ์มันก็จะ shutdown นะครับรอแป๊บหนึ่งอ่ะมันจะ shutdown ไปเลยนะครับนี่เรียบร้อยแล้วก็จะปิดเครื่องไปแล้วอันนี้ก็ พอเครื่องปิดเนี่ยสังเกตได้ยังไงก็คือตัวเนี้ยมันจะขึ้นไฟแดง อันเดียวมันจะไม่ใช่ไฟเขียวกระพริบใช่ไหมตอนที่มันรันมันจะขึ้นไฟเขียวแต่ว่าพัดลมมันยังหมุนอยู่นะครับ น่าจะได้ยินเสียงพัดลมหมุนหรือยังไงเนี่ยนะครับก็พัดลมยังหมุนอยู่อันนี้เราก็ถอดปลั๊กได้เลยนะครับถอดอะแดปเตอร์ออกแบบนี้ได้เลยนะครับก็คือพร้อมใช้งานก็คือปิดไปแล้วนั่นเองเก็บอุปกรณ์ได้เลยนะครับในกรณีนี้ถ้าเราต้องการเปิดเครื่องก็เสียบตัวอุปกรณ์เข้าไปใหม่ นะครับนี่คือการปิดเครื่องแบบนี้หรือเราจะใช้ตัวคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับในการเปิดปิดโดยการใช้เว็บเบราว์เซอร์ง่ายๆนะครับขั้นตอนก็ค้นหาผ่าน Wi-Fi ขึ้นมาก่อนแล้วก็เชื่อมต่อแท็บเล็ตที่จะควบคุมระบบตัวเนี้ยผ่านตรงนี้นะครับแล้วก็เปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมาแล้วก็ หนึ่งเก้าสองจุด หนึ่งเจ็ดสองจุดหนึ่งเจ็ดจุดหนึ่งเจ็ดสอง อะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับผมทำ ลิงก์วิธีการปิดเครื่องอย่างถูกต้องไว้ใน ไว้ไว้ในเว็บไซต์แล้วนะครับแต่ว่าวิดีโอนี้ก็จะอัปเดตไว้ให้สำหรับใครที่ต้องการ ดูแล้วก็ศึกษานะครับเพิ่มเติมในส่วนของการใช้ไฟร่วมกับเจ้าตัวนี้กระแสไฟจ่ายเข้ากับตัว ตัว LiVEport นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ